มาพูดคุยกันนะครับ เรื่องของทองคำครับผม
ทองคำ ครับผม มาเริ่มกันเลยในส่วนของทองคำ
ครับ
เช้านี้ก็เปิด อ่ะ อยู่ที่ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ครับ
อืม
ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยเล็กน้อยจากเมื่อวานที่ปิดมาต่ำสุดเนี่ยบริเวณ
ยังไงยังไง
สองพัน อ่า สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด
อืม เก้าสิบเอ็ด
อืม
เก้าสิบสอง ประมาณนี้นะครับ
ครับ
ถามว่า เฮ้ย ยังไงอะพี่ เมื่อวานที่หนูถือ short ลงมาทำไงดีจริงๆ
ปิด
เมื่อคืนเราคุยกันแล้วนะครับว่าปิดสถานะนะ
อา ปิดทำกำไรไปก่อน
ใช่ นะครับ ปิดตรงตั้งแต่ประมาณ สองพัน สองพันห้าร้อย นี่แหละ
ครับ
นะครับ ที่ปิดนะ ก็ไม่น่ามีประเด็นอะไรเนาะ
ครับผม
นะครับ ก็กำไรแบบวันหนึ่ง เมื่อวานก็กำไรประมาณเกือบๆ ยี่สิบ จุดนะครับ
อาใช่
วันซืนที่เราซื้อมานะครับ ก็กำไรไปกว่า สิบ จุด
อืม
โอ้โห สัปดาห์นี้แสดงว่า
สามสิบ จุดนะ
ถ้าตามกันมาเนี่ย สามสิบ มีเห็นนะครับ
อา
สามสิบ เหรียญมีเห็นนะครับสามสิบ
ครับ
เหรียญถ้าตีเป็น Gold Online Future ก็ประมาณ เก้าพัน บาทต่อสัญญา
ว้าว
ว้าว
สุดยอด
แหม่ แต่
นี่แค่สัญญาเดียวนะ
เออแต่ว่าเราจะบอกว่าตอนนี้นะครับ
<chuckles>
มันมีเทรนด์ที่เปลี่ยนอย่างหนึ่ง
ครับ
นะครับผม สิ่งที่น่ากังวลก็คือว่า ณ ตอนนี้เรา เราพบว่าในระยะยาวๆ
อืม
มันมี pattern นึงเกิดขึ้นตามมาจากตัวของ bullish divergence เนาะที่ที่เจอเมื่อวาน
ครับ
แต่สิ่งเนี้ยเกิดขึ้นมานานมาก เกิดมานานนานจะเห็นว่าก่อนหน้านี้นะครับ เราจะ จะพบว่าทองมันพยายามทำรูปแบบบางอย่างนะครับโอ้ไทยคนบอกนะทำไมพี่วงอย่างนี้ล่ะ
<chuckles> มันไม่ใช่ปากกา เราลองใช้แล้วไม่เวิร์ก
เออ ปากกาไม่ค่อยติดครับผม
<chuckles>
โอเค นี่แล้วบอกว่าแม่
วงแม่นเสียด้วย <chuckles>
<laughs> วงแม่นเลยล่ะ วงไม่แม่นเลย โอเคนะครับ
อา
คิดซะว่านะครับผม ผมพยายามขยับมันออกมานะ แต่ปรากฏว่าแม่ขยับไม่ออก
ไม่ได้ <chuckles>
โอเคนะครับ อ่ะ ภาพประมาณนี้นะครับบอกว่าไม่
อืม
ไม่วงดีกว่า
ก็คือทำอะไร เหมือนวาดขนมครก
ใช่ ใช่
<chuckles>
ไม่วงดีกว่า บอกว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทีเนี้ย
ลบยังไง <chuckles> ทีเนี้ยเรื่องใหญ่แล้ว
ลบยังไง โอ้โห เรื่อง
ลบไม่ได้ ลบไม่ เป็น
เรื่องใหญ่แหละนะครับ
อา
อ่า เอ๊ะ
ขอเวลาสักครู่
เอ๊ะ โอ้โห ชิปแล้วนะครับ อ่า
มันหายไปหมดเลยหรือเปล่า?
ช่างมัน
<chuckles>
ช่างมันก่อนนะครับ
อา
หรือ หรือกลับมาก่อนไหม
อา
นะครับ แล้วลบทีละอันนะครับ แม่
Remove three indicator
จริงเหรออันที่สองเหรอ
อันที่สอง น่าจะใช่
ไม่ใช่
อ้าว ไม่ใช่
โอ้โหโอเค
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะเมื่อกี้พี่นั่งดูแล้วอ่ะที่วาดเส้นเอาเส้นเฉพาะเส้นออกแล้วกัน
อืม
นะครับผมถามว่าเฮ้ยถ้าเส้นออกก็ทำไงเดี๋ยววาดเส้นใหม่ได้
ครับ
นะครับณตอนเนี้ยนะครับผมเอ่ออ๋อ
เขาบอกว่า
นะครับ
ห้องอัดรายการคุณฮั่น คือตู้แช่เย็นหรือเปล่า
อืม อืมไม่น่าเชื่อนะครับ
คุณฟาพี
อืม
อา ก็อาจจะเป็นไปได้ <chuckles> จะตาตาใสจะเป็นปลาอยู่แล้ว
โอเค
<laughs>
สดเกินโอเคโอเคระหว่างนี้นะครับที่เรากำลังหาเอ่อ indicator ใหม่
Indicator ในการ ครับ
นะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะผมอยากให้ดูนี่โอ้โหทำไมไม่เจอตั้งแต่แรกนะครับหนึ่งสอง
อา ครับ
นะครับสามโอ้ทีนี้กินกันละสี่บอกว่าเล็กกว่านี้เถอะนะครับแล้วก็ห้าหกเจ็ดแปด
อืม
ท่านเห็นอะไรไหมครับเห็นวง
เห็นวงกลม เห็นวงกลมสีส้มครับ
เออเห็นวงกลมสีส้มนะครับสิ่งที่เรากำลังสิ่งที่เราเห็นน่ะต่างจากวงกลมสีส้มนะ
อืม
แต่เราเห็นโลกับไฮ
ครับ
คือถ้าเกิดเราตีเทรนไปเลยเนี่ยเราจะพบว่าตัวของเทรนนะครับณตอนเนี้ยที่เจอคือลงมาปุ๊บพี่เขาขึ้นแล้วพี่เขาก็ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้น
อืม อา
โอเคคำถามคือภาพแบบเนี้ยมันคืออะไรก่อน
อืม
มันบ่งบอกเราว่าอะไรนะ
มัน
นักทุนพอทราบไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับถ้าตอบถูกเดี๋ยว
แจกทองเหรอ
โอ้โห
<laughs> อ้าว ก็นักลงทุนบอกว่า ก็ตอบถูกเรื่องทองอะ แจกทอง
แจกกลยุทธ์
<laughs>
<laughs> บอกว่าไม่เอาแล้วอันนี้ไม่ตอบแล้วโอเคเดี๋ยวตอบให้
ครับ
นะครับก็คือว่าที่เราเห็นเนี่ยมันมีไฮที่เพิ่มสูงขึ้นเวลาเกิดแพทเทิร์นลักษณะเนี้ยนะครับมันบ่งชี้ว่าราคาทองอ่ะมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อ
อืม อา เป็น
อืม
Sideway up
ใช่เป็นเป็น sideway up ขึ้นมาแล้วนี่คือเทคนิคเนาะ
ครับ
นะครับคำถามคือพื้นฐานอะมีอะไรดีบ้างต้องต้องดูในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจก่อน
ครับ
นะครับ
ที่วันนี้เนี่ยมีประกาศค่อนข้างเยอะนะสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจ
ใช่ โอ้มี
เมื่อวานต่างกับเมื่อวานลิบลับเลยนะ
อืม
เมื่อวานไม่มีอะไรเลย
เมื่อวานมีแต่น้ำมันไงน้ำมัน
อืม
นะครับวันนี้ก็มีในตั้งแต่ฝั่งของยุโรป
ครับ
นะครับยุโรปมีพวก ซี พี ไอ
ซี พี ไอของทางเยอรมนี
นะครับ ใช่แต่ไม่มีคาดการณ์ใดๆทั้งสิ้น
อา มีอ่า
นะครับ
จะมีประกาศของ ถ้าเป็นเยอรมันเลยเนี่ย แต่ตอน
อืม
หนึ่งทุ่ม ครับ
อืม
อา
นะครับถ้าเป็นเยอรมันจริงๆนะครับหนึ่งทุ่มเนาะก็คาดการณ์ว่าเงินเฟ้อลง
ครับ ครับ
เฮ้ยเงินเฟ้อลง
อา
อะไรจะตามมา
อี ซี บี ไง ที่เขาบอกว่า ที่เขาเคยเกริ่นมาเมื่อตอนประชุม Jackson Hole มันเงินเฟ้อมันลงแล้วเขาอาจจะมีการลดดอกเบี้ย
ว่าเงินเฟ้อ มันลงเนาะ นะครับ อ่ะก็เป็นไปได้
ครับ ก็จะส่งผลให้ดอลลาร์อ่อน แต่ปัจจัยเนี้ยจะกดราคาทองคำนะ
อืมนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ
สหรัฐเอง
อเมริกานะครับตัวเลขเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็น จี ดี พี แต่ จี ดี พี ผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ให้ค่าความสำคัญนะ
ครับ
เพราะว่าเอ่อ จี ดี พี อเมริกาเนี่ยมันจะต่างจากประเทศอื่นนะครับก็คือว่ามันจะมีการประกาศ
อืม
จี ดี พี สามครั้ง
ครับ
นะครับครั้งแรกเนี่ยหลังจากจบไตรมาสสามสิบวัน
อืม
ครั้งที่สอง สี่สิบห้าวันครั้งที่สาม หกสิบวัน
หกสิบวัน
อันเนี้ยเป็นครั้งที่สอง
อืม
ซึ่งครั้งแรกก็ออกมา สองจุดแปด นั่นแหละ
อา ไม่ได้ต่าง
ถ้ายังเท่าเดิมที่ สองจุดแปด มันก็
ไม่ได้ต่างจากเดิมมาก
ไม่ได้ต่างจากเดิมแต่ถ้าหากว่าเปลี่ยนแปลงมากกว่า
ครับ
สองจุดแปด อันนี้ทองลง
ครับ
ถ้าน้อยกว่า สองจุดแปด ทองจะขึ้นแรง
ครับ
นะครับผมแล้วก็ตัวสุดท้าย
คือตัวการจ้างงานนะครับ เอ๊ย ส ผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน
จำนวน รายสัปดาห์
รายสัปดาห์ ก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้นอืม
นะครับ คงที่อืม
อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นสองพัน ราย
อ่ะก็เท่าของเก่านะ
ครับ
นะครับแต่แต่ในมุมเนี้ยมันก็บอกว่าเฮ้ยมันก็ยังไม่ดีนะ
อืม
เพราะว่าเราเห็นตัวเลขของอเมริกาเนี่ยมากกว่าประมาณ สองแสนสามหมื่น เนี่ยโอ้โหประมาณเกือบหนึ่งเดือนแล้วนะ
อืม ใช่
นะครับมันบ่งชี้ว่าเฮ้ย
การจ้างงานมันก็ยังน้อยอยู่แหละ
เออมันมีปัญหาหรือเปล่า
ไม่ได้เพิ่มไม่ได้ไม่ได้มีการจ้างงานที่เพิ่มขึ้น
นี่คือปัจจัยบวกในรูปแบบของตัวเลขเศรษฐกิจ
ครับ
ถามว่ากลับมาที่สงครามกันบ้าง
อืม
นะครับสงครามเป็นอย่างไรเราจะไม่ได้พูดของสงครามอิสราเอลกับฮามาสนะครับเพราะว่าเราเห็นว่ามีมีแน่ๆแหละ
ครับ อืม
แต่สิ่งที่เราจะพูดก็คือในฝั่งของรัสเซียยูเครน
ครับผม
เซเลนสกี้นะครับก็คือโมล
ประธานาธิบดียูเครน
อืม ใช่ออกมาเผยความในใจนะครับว่า
ความลับที่ซ่อนอยู่
แต่มันก็ไม่ได้ซ่อนนะเพราะเราเห็นตั้งแต่ต้นแล้ว
แต่ อา แต่เราอ่านเกมไว้แบบนั้นแล้วล่ะว่าเขาน่าจะต้องการแบบนี้
เออใช่ เขาบอกว่าการที่เขาเนี่ยบุกเข้าไปในพื้นที่ของรัสเซียเนี่ยเพื่อต้องการยุติสงคราม
อา ต้องการให้รัสเซียมีการเจรจาการยุติสงคราม
อืม ใช่แต่ผิดคาด
ผิดคาด ปูตินไม่ได้คิดอย่างนั้น
ใช่
ปูตินบอก "บุกรุกเหรอ ได้
ฉันบุกหนักกว่าเดิม
เออฉันบุกหนักกว่าเดิม เอาให้มันเสียหายกันไปมากกว่าเดิม"
อืม เพราะว่าในส่วนนี้เพราะว่าอาวุธอ่ะมีจำกัดด้วยในฝั่งของยูเครน
ครับ
แต่รัสเซียมีอาวุธที่เยอะกว่าเยอะมากๆนะครับทำให้ทางฝั่งของรัสเซียก็ออกมาปฏิเสธทันควันว่าไม่เจรจา
อืม ไม่มีการเจรจา
อืมพอไม่ไม่เจรจาเสร็จปั๊บทีเนี้ยมันก็เลยทำให้ทองอ่ะที่มันยังรับข่าวเรื่องของสงครามมันยังรับอยู่
ครับ
อ่ะมันก็บวกกันเนาะ
อืม
โอเคนี่คือภาพนั้นครับพอพอเป็นนี้เกิดขึ้นรวมปัจจัยรวมเทคนิคนะครับบอกว่าเฮ้ยวันนี้ซื้อทองอีกครั้งเถอะแต่ซื้อสั้นๆนะเราเล่นในการซื้อสั้นๆเออเรา
อืม เล่นในกรอบสั้นๆไม่ได้ไกลมาก
เราซื้อเท่าไหร่ดี
จริงๆเนี่ยรอ จริงๆรอย่อลงมาสัก สองพันห้าร้อยสิบ
อืม
สองพัน สองพันห้าร้อยห้า ประมาณนี้ได้นะ
ได้ครับ แล้วก็
ครับ
stop เนี่ยเป็น low
อืม
นะครับ ของรอบเก่าก็คือสองพันสี่
ก็คือสองพันเก้าอ่า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ
อืม นะครับผม ที่ที่โซนแถวนี้นะ
ครับ
นะครับ ถ้าใครอยากซื้อ จัดไปครับวันนี้
อ่า อันนี้ก็สำหรับตัวทองโลก
โอเค อืม อืมโอ้
มาที่
ต้องบอกว่าช่วงนี้เราเล่นในวันนี้ กินเรียบนะ เจ้ากิน
อ่า หมายถึง <laughs> เรากินสิเออ
ไม่ใช่สิเออ
มาดูกันที่ทอง ทองคำไทยนิดนึง Gold Future สิบ
เออ
บาท
อ่ะ อันนี้เปลี่ยนได้นะครับ ถามว่า เฮ้ย Gold Future สิบ บาทนะครับ เราบอกว่าไม่ผ่าน สี่หมื่นหนึ่งพัน short
ครับ
ถือต่อนะจ๊ะ
อืม ก็ยังไม่ผ่านนะ
เออ ไม่ผ่านนะครับ
และดูท่าทีเนี่ย จะผ่านยากนิดนึง
ใช่นะครับ ไม่ผ่าน ไม่ค่อยผ่านเลยนะครับก็ใครอยู่ฝั่ง
ครับ
short ท่าน ท่านยิ้มเลยครับ
ถือถือต่อกันยาวๆครับสำหรับตัว
อืม
Gold Future สิบ บาทนะซีรีส์
ครับผม
V มาที่ทองแท่ง
อืม ทองแท่งนะ ตอนนี้นะครับ
ก็สี่หมื่นสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด บาท
โอ้โห ก็ยังไงรอต่ำกว่า
มัน
สี่หมื่น ค่อยเก็บดีกว่าในมุมผมนะ
อืม ครับมัน
นะครับอืม
ตอนนี้มันจะวิ่งในกรอบเป็นไซด์เวย์
อืม
แล้วไซด์เวย์นิดนึงนะครับ ราคาไม่ค่อยวิ่ง ไม่ไม่ค่อยมีความผันผวน
อืม
ราคามันยังไม่เห็นเทรนด์มาก
ครับก็
นะครับ
stop สามหมื่นเก้าพันหกร้อย เท่านั้นนะครับผม
ครับ อ่า
พบกับสัมมนาประจำเดือนกันยายน ในหัวข้อ Trading Divergence ลับคมสัญญาณ TFEX โดยเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่อง ความสัมพันธ์ระหว่าง Price และ Momentum Indicator Divergence ในดีกรีต่างๆ และขอบเขตของสัญญาณ Divergence และความสัมพันธ์ต่าง Time Frame และการประยุกต์ใช้สัญญาณ Divergence เพื่อความได้เปรียบในการเปิดปิดสัญญา TFEX วิทยากรโดย โค้ชพี่ป๊อป คุณนิติพงษ์ หิรัญพงศ์ นักเขียนและวิทยากรสอนการลงทุนชื่อดัง เจ้าของเพจโค้ชพี่ป๊อป โดยสัมมนาจะเริ่มในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ ห้อง หกศูนย์สาม ชั้น หก ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย อย่าลืมลงทะเบียนมาสัมมนากันเยอะๆนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสแกน คิว อาร์ Code เข้ากลุ่ม เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารการลงทุน และสาระดีๆจากทาง CAF นะคะ
Classic Ausiris